เมื่อสักครู่ที่ไปไว้ตรง มุมห้องนะ ไม่โดนตัวแอร์นะครับ ก็จะลดลงไป อยู่ที่ ยี่สิบแปด แต่โดน ตัวลมอ่ะมันจะเย็นนะครับ จากที่ผมไปส่องหน้า ช่องแอร์แล้วนะ มันก็จะเย็น แต่ว่าถ้าไปไว้ตรงมุม เอ่ออีกบริเวณที่มุมห้องอ่ะ มันก็จะ ลด ลงแค่ยี่สิบเหลือยี่สิบแปดนะครับ Gadget Zab สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็อยู่ในห้องเก็บของนะครับ วันนี้ก็จะมาลองแอร์เคลื่อนที่กันนะครับ ก็จะมีเทอร์โมมิเตอร์นะ วันนี้ก็อยู่ที่ราวๆสามสิบองศานะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายหนึ่งกว่าๆนะครับ ตัวแอร์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เก้าพัน BTU นี่นะครับ ตัวนี้เป็น Portable Air Conditioner ยี่ห้อ Media นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าโลนะครับ ก็ อุ้มขึ้นมาได้นะ แล้วก็เวลาขนส่งเขาก็อาจจะ หนักหน่อยนะ มันก็เลย มันเป็นโฟมอยู่ข้างล่าง ก็จะมี อ๋อเป็นที่สัมผัสกับพื้นนะ ก็จะมีแตกบ้างอะไรบ้าง แต่นิดหน่อย นิดหน่อย ไม่ไม่ได้เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแกะดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างครบไหมของ แล้วผมจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการ ประกอบอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า กรรไกร มีด ต้องใช้นะ เมื่อสักครู่นี้เห็นจากด้านล่างมันเป็นโฟมใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมว่าต้องดึงขึ้น มากกว่า ติดอะไรเอ่ย กล่องโฟมนี้มันมีสายไฟ มันติดสายไฟครับ ต้องเอากล่องโฟมบนออกก่อน เมื่อกี้ผมก็ดึงซะ เต็มที่เลย อันนั้น นั่น <laughs> อะไรล่วงมา อ๋อ มีอุปกรณ์เป็น ตัว สำหรับเอ่อ ติดท่อระบายอากาศ มีรายละเอียดบอกด้วยนะครับ ก็จะเป็นติดท่อระบายอากาศแล้วอาจจะติด ผมว่าติดเอหน้าต่างบานเกล็ด แทบจะไม่ต้องแปลงเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มี ชุดนี้นะ จะเป็นชุดเดินท่อออกไปก็น่าจะ ประกบกับตรงนี้นะ ลองเทสดู ใช่แล้ว ก็ประกบกับชุดนี้ครับ มันจะเป็นล็อกเห็นไหม ถ้าเราใส่เข้าไปแล้วเรากดปั๊บมันก็จะเข้าเห็นไหม ส่วนตัวนี้นะครับก็ เป็นตัวแอร์ ก็ ก็จะแกะกันไปแบบสดๆเลยนะครับ พลาสติกตรงสายไฟก็ต้องฉีกไปนะ ตัวนี้ยี่สิบโล ยกมือเดียวได้ไหมได้อยู่นะ ก็เวลาน้ำยาแอร์ขาดเราก็สามารถไปเติมที่ร้านแอร์ได้นะ ลองดูคู่มือก่อนซิว่าใช้ น้ำยาล้างแอร์อ๋อมีรีโมทมาให้นะครับแล้วก็คู่มือเดี๋ยวเปิดดูนิดนึงว่า ใช้น้ำยา อะไร ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นน้ำยา อาร์ สามสิบสอง หรือเปล่านะเดี๋ยวดูเต็มอ่ะมันจะฟองไหมอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจแล้วทางที่ดีถ้าเปิดนานๆผมว่าต่อ รูระบายน้ำทิ้งไปเลยดีกว่า เพราะมันเป็นรูอยู่แล้วเนี่ย ตัวเนี้ย ถอดได้อยู่แล้ว เป็นเกลียวอ่ะสบาย ต่อได้ไม่น่ามีปัญหานะครับ มีการบอกการบำรุงรักษานะ ทำความทุกทำความสะอาดทุกสองสัปดาห์ ไส้กรองก็มีนะครับจะต้องถอดไส้กรองด้วยนะ ต้องดึงเบาๆไส้กรองอยู่ตรงไหน ก็ตรงด้านหลังเครื่องนะครับ เนี่ย อันนี้เขาติด เขาติดเทปมา ก็ดึงดู เขาบอกเบาๆ แล้วก็เนื่องจากเป็นพลาสติกอะเบาไว้ก่อนก็ดี อ๋อไส้กรองประมาณนี้ โอเค ก็ ด้านในก็จะเป็นเหมือนใบพัดลมเออไม่ใช่เลยเป็นเหล็กให้ความสำหรับ ให้ความเย็นนะนะ ถอดไปเลยแล้วกันตรงนี้ ตัว แอร์ Media ตัวนี้นะครับก็เมื่อสักครู่นี้ผมก็หาข้อมูลแล้วนะครับก็ใช้น้ำยา อาร์ สามสิบสอง ธรรมดา Fix Speed นะครับผม แล้วก็ส่วนใบรับประกันที่เขาให้เบอร์มานะครับ โทรไปก็ หมายเลขศูนย์สองตัวนี้ก็ เขาบอกว่ายังไม่เปิดให้บริการใช้ส่วนหมายเลขนี้ก็ไม่มีคนรับสายนะครับ การประกันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็หวังว่าจะใช้ทนนะครับถ้า ติดต่อลำบากก็อยากให้ใช้ทนนะครับผม ตัวท่อสำหรับ ไอร้อนนะนะ มันอยู่ที่เวลาหดอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกเซนครึ่ง แล้วก็ เวลายืด อ๋อยืดมันจะเป็นเหมือนหลอดกาแฟนะ มันจะเป็นล็อกค่อยๆยืดไปนะครับ ผมจะลองยืดหมดเลยดูมันจะยาวเท่าไหร่ โอเค อันนี้คือยืด หมดแล้วนะ อยู่ที่หนึ่งร้อย ห้าสิบหกเซน หนึ่งร้อยห้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องตัวเครื่อง สูงนะสูงสุดเลยวัดจากมุมสูงสุดเลยนะที่วางจากพื้นนะครับสูงเจ็ดสิบสามเซนนะครับ เจ็ดสิบตีสัก อ่ะเจ็ดสิบสามจุดสอง มิลเจ็ดสิบสามเซนสองมิล หรือเจ็ดสิบสามจุดสองมิลนะครับ อันนี้ด้านต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ ไม่ต่ำสุดสิมันมีที่หิ้วด้วยนะ ที่หิ้วก็สูงหน่อยนะ ก็อยู่ที่เจ็ดสิบสามครึ่งครับ เจ็ดสิบสามครึ่ง หน้ากว้างก็อยู่ที่สามสิบสอง จากหัวถึงท้ายถึงไอตัว ตัวหลังเครื่องก็อยู่ที่สามสิบสี่แต่ถ้ามันจะมี ท่อด้วยนะ ท่อตรงนี้ถ้าเราเล็งๆก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดนะครับผม ส่วนส่วน ส่วนนี้นะ หน้าแอร์เลยเนี่ยช่องลมเนี่ย ยี่สิบห้าจุดสองเซน ตรงนี้ก็สิบหกเซนครึ่งนะครับด้านตั้งสิบหกเซนครึ่ง โอเค ห้องนี้ตอนนี้ตอนบ่ายก็อยู่ประมาณสามสิบองศาเซลเซียสนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาลองต่อกันดูนะส่วนเจ้าตัวเนี้ยแบตเตอรี่ไม่มีเดี๋ยวผมไปหาฐานแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะลองต่อท่อนี้ดูนะเมื่อสักครู่นี้ดึงยังไม่สุดดีเท่าไหร่ ก็คือเวลาเรา นั่นเราก็ต้องดึงไว้นะแล้วก็จะมีท่อนี้สำหรับประกบหลังเครื่องให้ ก็น่าจะ สวมเข้าไป โอ้โทษที ต้องต้องแนวต้องแนวเนี้ยนะมันจะมีบากอยู่ใช่ไหมนะ ตั้งแต่ตรงเนี้ย น่าจะต้องเข้าร่องตรงเนี้ยนะครับ ก็จะไปค่อยๆใส่เข้าไปตามเกลียวนะ จะให้ดูตามเกลียวยังไงประมาณนี้แหละเห็นไหม ส่วนตัวเนี้ยก็เสียบด้านหลัง เขาบอกว่าล็อกไปทางซ้ายนะ อันนี้อันล็อกไปทางขวา ก็คือเราก็ต้อง ตะทวนเข็มนาฬิกาเพื่อล็อก หมุนหาให้เจออ่าแล้วเราล็อกปั๊บล็อกแล้วนั่นแหละมันจะเป็นล็อกของมันเลย เมื่อสักครู่ไปนี่ผมก็ ไม่ได้ดึงออกนะมันน่าจะอยู่ราวร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ ประมาณนั้น ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบห้าน่าน่าจะได้อยู่นะครับ ตัวเนี้ย เขาก็จะมี เวลาเราหดมันก็จะนานตามนะ โอเค เมื่อสักครู่นี้ผมลืม วัดรอบตัวเนาะ รอบตัวมันก็อยู่ ที่ประมาณเท่าไหร่ เผื่อใครอยากจะบรรทุกใส่รถไปไหน ร้อยยี่สิบสามเซนครึ่งนะ ร้อยยี่สิบสามจุดห้าเซนนะครับ ถ้ารวมตัวนี้ด้วยก็ ลุงก็บอกด้วยไอ้ตัวท่อด้วยก็อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเซนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเซน ผมก็อยากจะเปิดเต็มที่ได้เพราะมันร้อนมากเลย แต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าผมจะลองเนี่ย พอดีผมไม่ได้ต่ออะไรไว้เลยไง มีบานเกล็ด อยู่ มันเป็นห้องเก็บของนะมันจะรกๆหน่อยนะเดี๋ยวผมจะลอง ถอดบานเกล็ด แล้วใส่ เจ้าแผงตัวนี้ไปดูซิว่ามันจะได้ไหม หลังจากที่อุดไปชั่วคราวนะครับ ก็เสียบปลั๊กกับตัวนี้นะ จริงๆตัวนี้ต้องดูด้วยนะครับเนื่องจากตัวนี้กินไฟประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบวัตต์ผมใส่ตัวนี้ไปเนี่ย ต้องดูว่าตลับสายไฟรองรับกี่วัตต์ด้วยนะครับส่วนใหญ่ถ้ายี่ห้อดีหน่อยจะอยู่ประมาณ สองพัน แต่ตัวนี้มันไม่ถึงหรอก มันอยู่ แต่รับเจ็ดร้อยแปดสิบวัตต์ถึงแปดร้อยวัตต์ผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รีโมทนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมทนะครับก็จะมีปุ่ม power ผมยังไม่ได้เปิดคู่มือศึกษานะผมเอาแบบนี้เลย ดูว่า เครื่องหมายต่างๆนะ อ่านแล้วเข้าใจไหม นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียส ผมจะเปิดทิ้งไว้ห้านาทีตอนนี้ก็ เวลาประมาณนี้นะ จะเปิดทิ้งไว้ห้านาทีก่อน เปิดเลย อยู่ที่ยี่สิบสองนะครับตอนนี้ เสียงดังไหม ดังแน่นอน ดังกว่าแอร์ติดผนังแน่นอน ดังประมาณ พัดลม พัดลม ทั่วไป เปิดเบอร์สี่ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเปิดทิ้งไว้ห้านาทีแล้วเนี่ย อุณหภูมิห้องจะเหลือเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ จริงๆรีโมทเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะเรากดที่ตัวมันเองเลยก็ได้ มันก็ น่าจะ เข้าใจง่ายนะตัวรีโมทก็เข้าใจง่ายครับ แต่ตัวนี้ไม่รู้อะไรนะอันนี้น่าจะเป็นพัดแรงแรงพัดลมผมเอา high เลยนะ เอาใหม่ตอนนี้มันอยู่ low นะครับ speed high เลยลองดู มันไม่มี auto นะมีมันมี สำหรับ sleep ด้วยนะอันนี้โหมดนี้ผม ต้องไปอ่านคู่มือประกอบนิดนึง ตัว sleep นี่ คืออะไร อ๋อปุ่มรักษาอุณหภูมิให้คงที่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ สวิงตั้งเวลา speed พัดลม ปรับอุณหภูมิขึ้นปรับอุณหภูมิลงโหมดต่างๆนะครับโหมดก็สำหรับปุ่มเลือกโหมดทำความเย็นโหมดลดความชื้นและโหมดพัดลม นะครับแล้วก็มี sleep ก็รักษาอุณหภูมิ power ก็เปิดปิดง่ายๆครับมัน มันไม่ยาก เออตอนนี้ก็สามสิบเจ็ดแล้วนะครับ ลดลงมาหนึ่งองศานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดทิ้งไว้ สักอีกห้านาทีก็อยู่ที่ราวๆสี่สิบสองนะลองดูว่าจะลดเหลือเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เปิดไปห้านาทีนะ ลดไปหนึ่งองศา โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมตั้งแต่เปิดแอร์ตัวนี้นะครับก็จะใช้เดี๋ยวผมจะลองดูที่ยี่สิบนาทีนะครับว่า อุณหภูมิมันจะเย็นขึ้นไหม โดยที่ไม่ได้อยู่หน้าแอร์นะ อันนี้คือหน้าแอร์ดูเส้น นี่คือเทอร์โมมิเตอร์ จะได้รู้ว่า เวลาที่ไม่อยู่หน้าแอร์เนี่ย มันเย็นทั่วห้องหรือเปล่านะครับ ก็จะมาปิดตอนเมื่อกี้นี้เราเปิดตอนสามสิบสองอุ้ย เปิดตอนสามสิบสองเราก็จะมาดูตอนห้าสิบสองนะครับ ดูตอนห้าสิบสองกัน เหลืออีกหนึ่งนาที ก็จะห้าสิบสองแล้วนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปด เมื่อสักครู่ที่ไปไว้ตรง มุมห้องนะ ไม่โดนตัวแอร์นะครับ ก็จะลดลงไป อยู่ที่ยี่สิบแปด แต่โดน ตัวลมอ่ะมันจะเย็นนะครับจากที่ผมไปส่องหน้า ช่องแอร์แล้วนะมันก็จะเย็นแต่ว่าถ้าไปไว้ตรงมุม เอ่ออีก บริเวณที่มุมห้องอ่ะมันก็จะ ลด ลงแค่ยี่สิบเหลือยี่สิบแปดนะครับ ทีนี้ถ้า เราไปใช้เนี่ยก็คงจะต้อง นำมา วางจุด ที่ มีอะไรนะ วางจุดที่ที่ต้องการให้ ลมเย็นส่งถึงเราได้นะครับมันน่าจะเหมาะกับแบบนั้นมากกว่าแต่เบื้องต้นเนี่ยสำหรับการนอนนะ ถ้าเป็นเตียงนะครับจากใบพัดที่เขาพัดเนี่ย ไอ้ตรงช่องดำๆเนี่ยที่มันสายอยู่เนี่ย แล้วอยู่สักประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยจากหัวถึงเท้าเนี่ย ผมว่าใช้ได้อยู่เย็นอยู่จากที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย ก็ยังรับรู้ได้ถึงความเย็นที่มันออกมาเหมือนกับแอร์ตัวใหญ่นะครับ ก็คือมันมีมันเป็นแอร์นั่นแหละมันก็เลยเย็น <laughs> ประมาณนั้น ครับผม จากที่ทดสอบ ไปราคาตัวนี้นะ ก็ ผมเอามาประมาณสักเกือบ หกพัน บาทนะครับ ก็ส่งมาเรียบร้อยดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดซื้อช่วง flash sale หรือช่วงโปรโมชั่นอะไรพวกนี้มันอยู่ที่ราวๆ สี่พัน กว่าบาทมั้งที่ผมเห็นนะครับที่มีบางคอมเมนต์เขาซื้ออยู่ได้ในราคานั้นครับผม ก็ เออลืมพูดเรื่อง นี้ไปนะครับ เป็นแอร์ใหม่นะครับ พอแอร์ใหม่มานะครับมันก็เลยมีกลิ่น ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ กลิ่นของใหม่แหละครับ มันจะมี กลิ่นเปิดไปแล้ว จากยี่สิบนาทีที่เปิดมานะพอ พอช่วงเนี้ยกลิ่นเริ่มหาย <coughs> แต่ก่อนหน้านี้กลิ่นจะค่อนข้างแรงนะครับแต่ตอนนี้กลิ่นโอเคละเริ่มหายนะครับผม ก็ ถือว่า พอใช้ได้นะจากกับราคาเท่านี้นะครับผม เอามาสำรองช่วงที่ แอร์เราเสียก็ได้นะเช่น อย่างบางวันเนี่ยคือเราล้างแอร์ได้นะครับแต่พอตก บางคืนเนี่ยเราจะมาล้างแอร์มันก็คงจะไม่ทันใช่ไหมแล้วก็เอาตัวนี้ใช้ชั่วคราวไปก่อน ก็เป่า ช่วงเตียงช่วงระยะห่างจากเตียงแล้วก็ ดูระยะว่า เราจะเอาประมาณไหนได้ให้ความเย็นสัมผัสตัวก็น่าจะหลับสบายขึ้นนะครับผมก็ใช้ได้ เอามาสำรองใช้ได้นะครับสำหรับช่วงนี้ที่ช่างบางคนเขาก็กลับ บ้านไปนะครับ ก็จะมีบางเจ้าที่เขาซ่อมแอร์เท่านั้นเอง โอเคครับก็ Gadget Zab ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม Gadget Zab ไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ